เข้าไปในหน้าตาช่องของผมก็ ถ้ากดติดตามนะครับ กด subscribe ก็จะขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ปุ่มนี้ชี้ให้เห็นว่าติดตามแล้วนะครับนะ
วันนี้มาบันทึกคลิปกันหน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับนะถ้าสัญญาณดีนะครับนะถ้าสัญญาณไม่ดีก็ตัดไปโดยอัตโนมัติก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าหนึ่งชั่วโมงน่าจะได้แล้ว ทำเวลาเลยนะครับไปต่อเลยนะครับนั่นก็คือมาดูบันทึกของ คู่รักคู่นี้กันนะครับก็บอกว่า a meal to remember นะครับแปลว่ามื้ออาหารที่ น่าจดจำนะครับนะแปลอย่างนั้นนะครับนี่คือสำนวนของครูอภินันท์นะครับนะ สำนวนของใครที่ไพเราะเพราะพริ้งกว่านี้ก็ แล้วแต่สำนวนนะครับ มื้ออาหารที่น่าจดจำ Last Friday evening, we decided to try out a new restaurant which had recently opened in the center of town. แปลว่านะครับเมื่อวันศุกร์เย็นวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเราตัดสินใจนะครับไปลองรับประทานอาหารที่ภัตตาคารแห่งใหม่นะครับซึ่งเปิดเมื่อเร็วๆนี้อยู่ใจกลางเมืองนะครับนะ It was raining quite heavily, but luckily we managed to find a parking space right outside the restaurant. วันนั้นนะครับนะน่าจะเป็นสองสามวันที่ผ่านมาแน่นอนเลยนะครับฝนตกอย่างแรงเลยนะครับนะแต่ช่างโชคดีเหลือเกิน เราสามารถหาที่ว่างนะครับเพื่อจอดรถนะครับอยู่หน้าภัตตาคารได้ The restaurant was quite busy, but we had made a reservation, so the waitress took us straight to our table นะครับ ภัตตาคารที่นี่นะครับมันเงียบดีนะครับนะแต่เราได้จองล่วงหน้าไว้แล้วนะครับดังนั้นพอเราเข้าไปปั๊บพนักงานก็นำเราไปยังโต๊ะที่เราได้จองเอาไว้เลย We had wonderful meal. The service was excellent and the food was delicious นะครับ มันช่างเป็นมื้ออาหารที่ช่างน่ามหัศจรรย์เหลือเกินนะครับนะการบริการก็ช่างสุดยอดยอดเยี่ยมจริงๆและก็อาหารก็ล้วนแต่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย After we had finished our meal, we asked for the bill. หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเราก็ขอเช็คบิลเลยนะครับนะ It was then that I realized I had left my wallet in the car. แต่ช่างสะเพร่าอะไรเช่นนั้นนะครับนะกระผมเอามือควักไปที่กระเป๋าบังเอิญว่าลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ในรถนะครับ บัตรเครดิตเครดิตอะไรอยู่ในกระเป๋าหมดเลยนะครับนะ ดังนั้น my wife stay in the restroom and I went outside to get my wallet. ก็เลยนะครับให้ภรรยานั่งคอยอยู่ในร้านนะครับถือว่าเป็นตัวประกันไว้ก่อน <laughs> ส่วนฉันนะครับนะจะไปหากระเป๋าที่รถ แล้วบังเอิญนะครับนะ imagine imagine my surprise when I saw that my car was gone นักเรียนแปลออกไหมครับตรงนี้ นั่นก็หมายว่าความหมายไม่จะออกภาษาทองแดงเลย นั่นก็หมายความว่านะครับ นักเรียนลองจินตนาการนะครับผมว่าผมเกิดความเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะหันไปที่ลานจอดรถนั้นรถของฉันนั้นมันหายไปแล้วครับผมฝนตกตกนะครับนะไม่รู้มันวิ่งไปได้อย่างไรขอวิ่งได้นะครับฝนตกก็ <laughs> โอเคครับมาตอบคำถามกันกันนะครับนะนี่คือเนื้อเรื่องมื้ออาหารอันน่าประทับใจของฉัน ก็ถามว่า look at the title and the picture อ๋อเมื่อกี้ต้องมาตอบคำถาม อ๋อโอเค ถูกต้องครับ นะครับดูเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็รูปภาพนะครับ มาตอบคำถามกันนะครับว่า where do you think the story take place? Take place เป็น phrasal verb นะครับนะเป็นกริยาวลี แปลว่าเกิดขึ้นนะครับนะคือ happen นั่นเองนะครับคุณคิดว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนนะครับนะ ตอบว่า in a restaurant นะครับ ในภัตตาคารนะครับนะข้อที่สอง Who might the main character be นะครับ ในเนื้อเรื่องนะครับ ใครเป็นตัวละครหลักนะครับนะ นั่นก็คือ a man and a woman นะครับ They may be husband and wife นะก็คือมีผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ผู้หญิงคนหนึ่งและผู้ชายคนหนึ่ง พวกเขาน่าจะเป็นคู่สามีภรรยากันนะครับนะข้อสาม Why could it be a meal to remember? ทำไมชื่อเรื่องถึงได้ตั้งตั้งชื่อว่ามื้ออาหารที่น่าจดจำนั่นก็คือว่า something worry นะครับ จะตอบว่า pleasant might happen หรือว่า unpleasant pleasant might happen ก็แล้วแต่นะครับ ก็คือมีบางสิ่งบางอย่างนะครับนะเป็นสิ่งที่น่าพอใจเกิดขึ้นนะครับ หรือสิ่งที่ไม่น่าพอใจเกิดขึ้น ก็แล้วแต่นะครับความหมาย แต่น่าจะ unpleasant มากกว่านะครับนะรถหายนะครับ ใครจะเป็น pleasant แล้วครับนะประมาณนั้น ไปต่อเลยนะครับ ทีนี้เรามาเรียนเรื่อง tense กันนะครับนะถูกปากครูนันเลยนะครับนะชอบสอนเรื่องหลักไวยากรณ์ Past perfect continuous นะครับนะพอบอกว่าชื่อ tense ปั๊บเนี่ยนักเรียนต้องจำโครงสร้างให้ได้นะครับนะถ้านักเรียนจำโครงสร้างไม่ได้แล้วจบเลยนะครับ เอวังเอาหัวลงเลยนะครับนะภาษาพระนะครับนะเอวังเนี่ยจบเลยนะครับนะนั่นก็คือ past perfect นะครับ ประธานบวก had นะครับนะบวก been นะครับ บวก verb ing นะครับ past perfect continuous นะครับ เป็น tense ที่สี่ของอ่า past tense นะครับนะ อีกทีหนึ่งนะครับนะ ประธานบวก had นะครับ บวก been บวก verb ing นะครับ past perfect continuous นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับถ้าจำไม่ได้ทำไม่ได้เลยนะครับนะ ดังนั้นมา read the text นะครับ อ่านเนื้อเรื่องข้างล่างนี้นะครับ and find example แล้วก็หาตัวอย่าง of an action นะครับของเหตุการณ์ which happened นะครับ ซึ่งเกิดขึ้น in the past ในอดีต before another past action นะครับ ก่อนเหตุการณ์อื่นนะครับ นั่นก็หมายความว่ามีสองเหตุการณ์นะครับ ความหมายนะครับ อธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ตรงนี้อนอกจากจะจำโครงสร้างของ tense ได้แล้วนะครับ ต้องจำให้ได้ด้วยว่า past perfect นะครับ past อ่า past perfect continuous นะครับ กับ past simple นะครับนะใช้อย่างไรในแต่ละประโยคนะครับ มีสอง tense นะครับนะ คุณครูจะสรุปให้ฟังสั้น ๆ เลยนะครับผมเหตุการณ์ไหนที่กำลังกระทำอยู่ในอดีตนะครับ ผมให้ใช้ past perfect continuous นะครับ แล้วเหตุการณ์ไหนที่เข้ามาแทรกให้ใช้ past simple ครับ นี่คือกระชับได้ใจความแล้วนะครับนะ ดังนั้นข้อที่หนึ่งนะครับ คุณครูก็เติมให้เลยนะครับ นั่นก็คือ we started eating after we had served served our guest นะครับ แปลว่านะครับนะ เราเริ่มกินอาหารนะครับ หรือเริ่มรับประทานอาหาร หลังจากที่เราได้บริการแขกเรียบร้อยแล้วนะครับนะนี่คือพนักงานในร้านพูดกัน ดังนั้นนะครับเหตุการณ์ที่กำลังกระทำอยู่ หรือเหตุการณ์ที่เราอ่าเดี๋ยวนะครับขอให้ใช้เป็น past perfect con อย่างเดียวหรือ past perfect past perfect เฉยๆก็ได้นะครับนะนะครับ นักเรียนเป็น past perfect เฉยๆก็ได้ หรือ past perfect con ก็ได้นะครับนะ นั่นก็คือตัวอย่างตรงนี้เป็น past perfect เฉยๆนะครับ นั่นคือประธานบวก had บวก verb ช่องสามนะครับ หลังจากที่เราได้เสิร์ฟนะครับ ลูกค้าแขกของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงจะมารับประทานอาหารซึ่งเป็น past simple นะครับ ประธานบวกกริยาช่องสองโอเคไหมครับแหมระบบเสียงเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับนะครับ ผมจะรีบหน่อย จะได้จบจบ She didn't come with us because she had already seen the film นะครับ เป็น past perfect เฉยๆนะครับนะไม่ใช่เป็น past perfect อ่า continuous นะครับนะครับหล่อนนะครับไม่ได้มากับพวกเรานะครับนะ didn't come นะครับเป็น past simple ไม่ได้มากับพวกเราคือมาดูหนังกันนะครับ เพราะว่าหล่อนนั้น had already seen the film เพราะหล่อนได้ดูหนังเรื่องนี้ไปแล้วนะครับนะเป็น past perfect นะครับ past perfect นะครับประธานบวก had บวก verb ช่องสามไปเร็วเลยนะครับ By the time we reached the restaurant, it had closed for the night. ในขณะที่เรามาถึงภัตตาคารนะครับเป็น past simple นะครับนะภัตตาคารนั้นก็ถูกปิดเรียบร้อยหรือว่าปิดไปแล้วนะครับนะสำหรับคืนนี้ไม่สามารถไปได้ เข้าไปใช้บริการได้ ก็คือ had closed นะครับ had บวก verb ช่องสาม There was no more cheese นะครับ ไม่มีชีสเหลืออยู่แล้วนะครับ เป็น past simple นะครับ เพราะว่า we had eaten it all the day before เพราะว่าเรากินมันหมดไปตั้งแต่กลางวันแล้วนะครับนะ had บวก verb ช่องสามจบนะครับนะ ตรงนี้นะครับถ้าแปลก็แปลว่า past perfect continuous นะครับนั้นนะครับนะก็จะคล้ายกับอ่า past อ่า simple นะอ่า present perfect continuous ก็จะคล้ายกับ past perfect continuous นั่นเองนะครับนะเพียงแต่เปลี่ยนจาก have หรือ has เป็น had เท่านั้นเองนะครับ equivalence นะครับแปลว่าเปรียบเทียบกันแล้วก็คล้ายกันเลยครับโอเคนะครับ มาดูข้อที่ เก้า กันต่อ นั่นก็คือให้ compare the example นะครับ ให้เปรียบเทียบนะครับ ระหว่างสอง tense นี้นะครับ คือ past อ่า present perfect con นะครับ กับ past perfect con ครับ which express uh, visual result นะครับ ก็บอกว่าประโยคไหนนะครับ ที่บอกผลลัพธ์ของสามารถที่จะมองเห็นได้ในปัจจุบันนะครับ present แล้วก็ในอดีตนะครับ แล้วก็ which นะครับ ประโยคไหนที่ emphasis นะครับ ที่เน้นนะครับนะ duration ก็คือช่วงระยะเวลานะครับ ทั้งในปัจจุบันและก็อดีต ดังนั้นมาดูข้อแรกกันนะครับนะคุณครูพยายามทำคนละสีกันให้นักเรียนได้เข้าใจง่าย ๆ และก็ดูง่าย ๆเลยนะครับ ก็คือให้ดูคำที่คุณครูขีดเส้นใต้คำว่า has นะครับเป็น present นะครับนะ แล้วก็คำว่า had เป็น past นะครับ ดังนั้นประโยคแรกนะครับ she นะครับบวก has บวก been บวก waiting นะครับเป็น present perfect continuous tense นะครับ นักเรียนต้องเข้าใจเรื่อง tense ด้วยนะครับนะถึงจะเรียนรู้ตรงนี้ได้ง่ายนะครับ ส่วน she นะครับบวก had บวก been บวก verb ing นะครับเป็น past perfect continuous นะครับ ดังนั้นถ้า has นะครับเป็นเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ had เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตนะครับนะ แค่นั้นเองก็แปลว่า หล่อนยังคงนะครับอ่าคอยอยู่ที่ป้ายรถเมล์นะครับผมมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนะ เพื่อที่จะรอรถเมล์มานะครับข้อ B ก็เหมือนกันนะครับนะหล่อนได้คอยรถเมล์อยู่เป็นชั่วโมงแล้วนะครับ ก่อนที่รถเมล์จะมาแต่มันเป็นอดีตไปแล้วนะครับ จบไปแล้วนะครับนะอันนี้แต่สำหรับอันนี้อาจจะคอยอยู่วันนี้นะครับนะ has ตัวนี้นะครับ ส่วน had ตัวนี้นะครับนะก็ตั้งแต่เมื่อวานไป หรือว่าปีไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็เลยใช้ประโยคนี้ ดังนั้นข้อสองก็เหมือนกันนะครับ ตาของหล่อนนั้นสีแดงนะครับ เพราะว่าหล่อนร้องไห้นะครับนะ has ก็เป็นปัจจุบัน ถ้า had ก็เป็นอดีตนะครับนะ ก็แปลเหมือนกันนะครับ หล่อนตาแดงเพราะหล่อนร้องไห้นะครับ ก็มาเฉลยอย่างนี้นะครับนะถ้า has นะครับนะก็เป็นเน้นนะครับนะช่วงระยะเวลาที่เป็นปัจจุบันนะครับ ส่วน had นะครับนะใส่ปากกาคนละสีดีกว่า had นะครับเป็นอดีตนะครับนะ ก็เป็นการเน้นนะครับช่วงระยะเวลาที่เหตุการณ์เกิดขึ้นในอดีตนะครับ เท่านั้นเอง เหมือนกันนะครับกับข้อสองนะครับคุณครูผ่านเลยนะ สวัสดีครับ Krunan แหมดีใจนะครับนะที่มีท่านผู้ชมทักทายเข้ามาเป็นท่านแรกนะครับนะคุณไร้ณัฐวุฒินะครับ เผือกชายอ๋อลูกณัฐวุฒิเผือกชายโอเคครับผมโอเคครับ ไปต่อข้อที่ สิบ เลยนะครับ นั่นก็คือ make full sentences using the past perfect continuous and the past simple นะครับ ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะครับ ผมนักเรียนคล้ายกับข้อที่ เก้า นะครับ แต่ว่าเขากำหนดเลยนะครับ คราวนี้ว่าให้ใช้ past perfect continuous นะครับกับ past simple นะครับ เมื่อกี้นั้นเป็น past perfect เฉยๆกับ past simple แต่คราวนี้ past perfect continuous กับ past simple นะครับ ก็เหมือนกันนะครับผมถ้าเหตุการณ์ที่กำลังกระทำนะครับในอดีตนะครับ ให้ใช้ past perfect continuous ส่วนเหตุการณ์ที่เข้ามาแทรกนะครับ ให้ใช้ past simple ดังนั้นนักเรียนเรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันนะครับนะเขาให้คำเหล่านี้มาแล้วเขียนซะใหม่ นั่นก็คือนะครับผม she had been waiting เห็นไหมครับ เป็น past perfect continuous นะครับ ตัวแดงๆนะครับนะประธานบวก had บวก been บวก verb ช่องสามนะครับคุณชานะครับนะ ชาวงเล็บญี่ปุ่นนะครับกำลังชมครับผม ระบบเสียงก็เริ่มจะไม่ดีใกล้จะจบแล้วนะครับอ๋อไปเร็วเลยนะครับ She had been waiting for half an hour before they took her order นะครับ คือเขาก็นั่งคอยอยู่เป็นเวลา half an hour นะครับ ก็คือครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนะ ก่อนที่พวกเขาจะนำออเดอร์มาให้นะครับนะไปนั่งรออยู่คนเยอะนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมนี่คือเหตุการณ์ที่นั่งคอยอยู่จบไปแล้วในอดีตนะครับ และเหตุการณ์เกิดขึ้นทีหลังนะครับ ก็คือกว่าที่ออเดอร์จะเขาจะนำออเดอร์มาให้นะครับ ใช้เป็น past simple ตัวสีเขียว took ตรงนี้เป็นกริยาช่องสองนะครับ เป็น past simple อันนี้นักเรียนต้องจำโครงสร้างของ tense ให้ได้นะครับนะแล้วก็จะเรียนรู้เรื่องนะครับอ๋อลูกนรงกรโอเคครับ ขอบคุณครับ ต่อไปข้อที่สองครับ She was tired because she had been cooking all morning แปลว่านะครับหล่อนเหนื่อยเหลือเกินนะครับ เพราะว่าหล่อนนั้นปรุงอาหารอยู่ตลอดตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ตลอดทั้งเช้าเลยนะครับนะ ก็ tense ข้างหลังเป็น past อ่า perfect con นะครับ ส่วน tense ข้างหน้าเป็น past simple นั่นเอง โอเคนะครับ คุณครูอธิบายสั้น ๆ อย่างนี้ ลูกที่เข้าใจ tense คงจะเข้าใจแล้วนะครับนะ คุณครูทำสีแดงสีเขียวให้แล้ว สีเขียวเป็น past simple นะครับ สีแดงเป็น past perfect con ข้อสามครับ He had been driving for a long time when he realized he was lost นะครับเขาขับรถหลงทางมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะครับ ก่อนที่จะรู้ว่าตอนนี้หลงทางแล้วนะครับนะข้อสี่ครับ The boy were out of breath because they had been playing football all afternoon เด็กผู้ชายนะครับหลายหลายคน were out of breath นะครับ ก็คือหายใจไม่ค่อยออกนะครับนะเหนื่อยนะครับนะเพราะว่าพวกเขาได้เล่นฟุตบอลมาตลอดตั้งแต่ช่วงบ่าย He was exhausted because he had been typing letters since the mornings. เขารู้สึกเหนื่อยแล้วนะครับเพลียแล้วนะครับ เพราะว่าเขานั่งพิมพ์ดีดนะครับ จดหมายอยู่ตั้งแต่ตอนเช้าเลย ประมาณนี้นะครับ คุณครูไปเร็วเลยนะครับนะ ต่อไป sentence transformation นะครับ ก็คือประโยคสองประโยคนะครับ แปลเหมือนกัน แปลว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ โดยประโยคนี้บังคับให้ใช้คำว่า อ่า many นะครับนะพรุ่งนี้สอบของอาจารย์ใช่ครับผมนะ ขอให้ได้คะแนนเต็มนะครับนะ ให้ใช้คำว่า many นะครับผม there are นะครับ there is ไม่ได้นะครับนะ there is ใช้กับเอกพจน์นะครับผม ส่วน there are ใช้กับ many นะครับ แล้วก็ใช้กับคำนามพหูพจน์นะครับนะ There are only a few apple left นะครับ ก็คือแปลว่ามี apple เหลืออยู่อ่าเล็กน้อยนะครับผม อีกประโยคหนึ่งนะครับ ให้ใช้คำว่า many ก็ต้องเป็น there aren't many นะครับ apple left แปลว่ามี apple อยู่ไม่มากแล้วนะครับ ก็ความหมายเดียวกันกับมี apple เหลืออยู่น้อย ดังนั้นเรามาดูประโยคที่สองกันนะครับผมโดยให้ใช้คำว่า after นะครับ ประโยคแรกนะครับก็คือ Jane washed the dishes and then uh, went to the bed นะครับแปลว่าเจนได้ล้างจานเสร็จนะครับ แล้วก็เข้านอน ดังนั้นนักเรียนก็มาแต่งเป็นภาษาไทยว่าเจนนะครับนะไปเข้านอนหลังจากที่ได้ล้างจานเสร็จแล้ว ดังนั้นหลังจากล้างจานเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนให้แต่งเป็น tense อะไรนะครับ เมื่อกี้คุณครูสอนไปว่านะครับนะสอง tense นะครับที่เราเรียนมา ก็คือ Past perfect นะครับกับ past simple นะครับ แล้วก็ past perfect con กับ past simple นะครับ ตรงนี้นะครับผมในเมื่อคำกริยาเป็นเติม ed อย่างนี้นะครับนะเดาได้เลยว่าเป็น past perfect นะครับนักเรียนนะเป็น past perfect นะครับ ลูกนัทรุตลูกนัทวุฒิบอกว่าความรู้มากเลยครับนะครับนะได้นะครับนะไม่ว่าลูกจะเรียนอยู่ชั้นมไหนนะครับ ภาษาอังกฤษนี่สอนคล้ายๆกันหมดทุกชั้นนะครับนะหลักไวยากรณ์เดียวกันหมดเลยนะครับ Jane went to the bed to bed นะครับ ตรงนี้ใช้ after เราก็ตอบตอบตรงนี้ลงไปเลยนะครับ ที่จุดไข่ปลาตรงนี้ตอบว่า after she had นะครับนักเรียน A F T R after she นะครับนะ Jane นี่เป็นผู้หญิงนะครับ ใส่ว่า she เลย แล้วก็ had had นะครับ เป็น past perfect นะครับ และตามด้วยกริยาช่อง สาม ก็แปลเหมือนกันนะครับ แปลว่าเจนเข้านอนหลังจากที่หล่อนได้ล้างจานเสร็จแล้ว จบนะครับข้อสองคุณครูไปเร็วเลยนะครับนะ เรามาดูข้อ สาม กันนะครับข้อให้คำว่า expected นะครับ expected แปลว่าคาดหวัง ซึ่งเป็นกริยาช่อง สาม อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อเป็นคำกริยาช่อง สาม อยู่แล้วนะครับ ประโยคก็คือบอกว่าฉันรู้สึกประหลาดใจเหลือเกินนะครับ เมื่อรู้ว่าอาหารนั้นมันช่างดีอะไรเช่นนั้นนะครับ How good the food was นะครับ แปลว่าอาหารช่างดีอะไรปานนั้นนะครับนะฉันประหลาดใจเหลือเกิน ดังนั้นตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องอ่าเขียนว่านะครับนะฉันรู้สึกไม่คาดหวังเลยนะครับนะว่าอาหารมันจะดีอะไรปานนั้นนะครับ ดังนั้นไม่คาดหวังเลยตรงนี้ก็ I hadn't นะครับนะ H A D had แล้วก็ had not ก็ได้นะครับ I had not expected นะครับ ซึ่งเป็น past perfect tense นั่นเองนะครับ H A D had นะครับ N O T not I had not expected นะครับ เติมตรงนี้ลงไปนะครับ ก็แปลว่าฉันไม่คาดหวังเลยว่า the food to be so good นะครับ ว่าอาหารนั้นดีเหลือเกิน จบนะครับ ไปข้อที่สี่ We have run out of cheese นะครับ ก็คือชีสเราหมดนะครับนะ run out of แปลว่าหมดนะครับ เป็นกริยาวลีนะครับ ชีสหมดนะครับนะ ดังนั้นก็ไปประโยคหนึ่งนะครับ any แปลว่าบ้าง ก็ถามว่ามีชีสเหลืออยู่บ้างหรือเปล่านะครับ ความหมายคล้ายกันเลยกับว่าชีสหมด ก็ต้องเป็น there อะไรครับชีสเป็นนามที่นับไม่ได้นะครับนะต้อง there is นะครับ there is แล้วก็ไม่เหลืออยู่เลยนะครับนะ any ใช้ในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม ดังนั้นประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับนะต้องเป็น there isn't นะครับ there isn't any นะครับ ตรงนี้เขียนลงไปคำว่า isn't any แค่นั้นเอง แล้วก็ตามด้วย cheese left นะครับ แปลว่ามีชีสเหลืออยู่บ้างหรือเปล่า จบนะครับ ต่อไปมาเรียนกริยาวลีนะครับ phrasal verb นะครับ วันนี้เรียนคำว่า give นะครับนะ give back นะครับ แปลว่า to return something to somebody นะครับ แปลว่านำบางสิ่งบางอย่างไปคืนให้กับเจ้าของนะครับเขาเรียกว่า give back give out นะครับ แปลว่า issue นะครับ issue แปลว่าผลิตออกมานะครับ stop แปลว่าหยุดนะครับ หยุดการทำงานหรือว่าเครื่องจักรนะครับนะเสียนะครับไม่ทำงาน เรียกว่า give out give out ไว้แปลว่าเสียก็แล้วกันนะครับ give up นะครับ แปลว่าผิดหวังนะครับนะนั่นก็คือ stop หรือว่าหยุดนะครับนะ doing something นะครับ หรือ having something นะครับ หรือบางสิ่งบางอย่างหายไป หรือบางสิ่งบางอย่างหยุดกระทำนะครับ give up หยุด give off นะครับ แปลว่า emit แปลว่าปล่อยนะครับนะ ปล่อยอะไรออกไปก็ว่าไป give in นะครับ แปลว่า agree your defeat นะครับ ยอมแพ้นะครับ give in แปลว่ายอมแพ้ give away นะครับ แปลว่า to give something to somebody for free นะครับ คือให้บางสิ่งบางอย่างแก่ใครด้วยการให้ฟรีนะครับนะไม่คิดตังค์หรือเปิดเผยความลับนะครับนะ reveal ก็คือ give away ดังนั้นมาทวนกันอีกทีแล้วก็เติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับทวนอีกทีครับนักเรียน give back แปลว่าให้บางสิ่งบางอย่างคืนแก่เจ้าของ give out แปลว่าเสียนะครับ give up นะครับ แปลว่าเลิกนะครับ give up นะครับ แปลว่าปล่อยนะครับ give away นะครับ แปลว่าเปิดเผย หรือแปลว่าให้ฟรีนะครับ ส่วน give in นะครับ แปลว่ายอมแพ้ ดังนั้นเรามาเติมลงไปนะครับ the fridge is give อะไรครับ is giving giving off นะครับผม O W F นะครับ แปลว่าปล่อยนะครับนะ The fridge is giving off นะครับ a terrible smell แปลว่าตู้เย็นนั้นได้ปล่อยกลิ่นเหม็นออกมานะครับนะ กลิ่นแย่ๆออกมานะครับ เพราะว่าอาจจะไฟดับหรืออะไรก็ว่าไปนะครับนะ ตรงนี้ใส่คำว่า give off นะครับ G I V E O W F นะครับอ๋อ giving มีอยู่แล้วนะครับ ให้ใส่คำว่า off เฉยๆนะครับ O W F เนี่ยลุงณัฐวุฒิเก่งมากเลยนะลูกนะตรงนี้บอกเนื้อหาที่คุณครูเคยสอนไปแล้วนะครับ เรื่อง tense ใช่เลยครับ ขอเยินยอในการไลฟ์สดเลยนะครับนะลุงณัฐวุฒิเผือกชายเนี่ยเก่งมากๆครับ เรียนอยู่ชั้นม หนึ่ง เองนะครับนะนี่หนังสือชั้นม สี่ ก็คล้ายๆกันนะครับ เหมือนที่คุณครูเคยบอกให้ฟังนะครับนะเรื่อง tense นี่ใช้ได้ทุกชั้นนะครับ แม้แต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก็ต้องรู้เรื่อง tense นะครับนะอ่าทีนี้มาดูเรื่อง phrasal verb กันต่อนะครับ คือข้อที่สอง he promised นะครับ เขาสัญญาไว้ว่า not to give นะครับ secret นะครับ secret แปลว่าความลับนะครับ ดังนั้นข้อไหนครับที่บอกว่าไม่เปิดเผยนะครับนะ ก็คือ give away นะครับนะ give away แปลได้สองอย่างนะครับ แปลว่าให้ฟรีหรือแปลว่าเปิดเผยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ give มีอยู่แล้วก็ใส่คำว่า away เข้าไปนะครับนะเขาสัญญาว่าเขาจะไม่เปิดเผยความลับของฉัน ไปข้อที่สามครับผม I must give อะไรครับ chocolate to lose weight ฉันนะครับทำอะไรกับช็อกโกแลตนะครับ เพื่อที่จะลดน้ำหนัก ดังนั้นต้อง give up นะครับนะ give up นะครับ ต้องเลิกนะครับ เลิกรับประทานช็อกโกแลตนะครับ ตรงนี้ใส่กับว่า up นะครับ up ลงไป แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับจอห์นนะครับ gave Sam จอห์นให้อะไรแก่แซมนะครับผม the money ให้เงินนะครับ ให้เงินคืนแก่แซม ให้ในกรณีไหนครับ ในกรณีที่ he owe him he ในที่นี้คือจอห์นนะครับนะ ส่วน him ในที่นี้คือแซม นั่นก็คือจอห์นนะครับ ไปยืมนะครับ ไปยืมแซมมาโอแปลว่าเป็นหนี้นะครับนะ ไปเป็นหนี้แซมมา ก็จอห์นไปยืมแซมมาแล้วก็คืนเงินให้ คืนเงินให้เป็น give อะไรครับ แต่เป็น gave นะครับ เป็นช่องสองก็ gave อ่า gave back นะครับนะ B A C K ให้กลับคืนไป ตรงนี้ตรงๆเลยนะครับนะไม่ได้แปลต่างไปจากคำศัพท์เดิมนะครับ gave back นะครับผม เป็นนั้นว่าคุณครูเตรียมเอกสารไว้ถึงหน้า ห้าสิบเจ็ด นะครับ ดังนั้นก่อนที่จะจบนะครับ ผมก็ขอทิ้งท้ายอีกทีหนึ่งนะครับ นานๆมาไลฟ์สดในช่อง Facebook นะครับนะ ด้วยการแชร์หน้าจอให้เห็นเอกสารด้วยนะครับ ว่าสอนเรื่องอะไร ส่วนมากแชร์หน้าจอแบบนี้กับผมจะไลฟ์ในช่องแดงนะครับนะ แล้วก็ในช่อง Facebook ในส่วนมากจะให้เห็นเฉพาะภาพผมนะครับ โอเคครับผมวันนี้สัญญาณดีเสียงดีนะครับนะก็คือใช้ได้เลยก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านที่แวะเข้ามาเจอการบันทึกคลิปของกับผมนะครับ ผมได้เห็นว่ากับผมสอนนะครับ มีสาระมีประโยชน์นะครับนะ สามารถที่จะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับนะก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับผมสโลแกนของกระผมนะครับ การสอนภาษาอังกฤษนั้นก็คือนะครับ ภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับ ลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับ หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think. If you try, it might be fascinated นะครับ วันนี้กับผมขอจบการบันทึกคลิปการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ